ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 9 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 นะคะซึ่งวันนี้ก็จะมาตามต่อนะคะ สูตรคำนวณของอาจารย์กบินทร์นะคะเลขวิ่งไม่เคยพลาดนะคะท่านผู้ชมเนาะเลขวิ่งเข้าเกือบทุกงวดนะคะสำหรับเลขวิ่งนะคะ แต่ว่าสำหรับงวดที่ผ่านมาตัวจับคู่ก็หลุดนะคะจับคู่หลุดมา2งวดแล้วแต่ว่าเลขวิ่งยังเดินดีเข้าตลอดนะคะท่านผู้ชมเนาะ ถ้า FC ท่านใดได้ดูได้ติดตามนะคะก็คงจะรู้ว่า เข้าหรือไม่เข้านะคะไม่ว่าจะเป็นสายวิ่งหรือว่าจับคู่ให้นะคะ ค่ะก็แอดเชื่อว่าหลายต่อหลายท่านนะคะคงจะรอคอยสูตรของอาจารย์นะคะวันนี้ก็พร้อมที่จะมาแบ่งปันให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในทุกๆงวดนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์พร้อมกันเลยค่ะ ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผม
ค่ะเป็นยังไงบ้างเนาะอาจารย์งวดที่ผ่านมาพอจะโชคดีไหมคะ
โอ้ยผม ให้เลขวิ่งไว้5 กับ 6
เข้าเลขวิ่งเต็มๆเลยเนาะอาจารย์เนาะ
เข้ามาสองตัวเหมือนที่ผมบอกเห็นไหมว่าเลขอะแนวทางเลขอะมันสวยมากๆเลย5 กับ 6งวดที่แล้ว
โอ้ยเสียดายไม่มาคู่นี้เนาะอาจารย์โอ้มันมานั่นแหละแต่ว่า
มันเสียดายไม่มา5 6แต่ว่ามาผมก็ไม่ถูกหรอกเพราะว่ามันคู่5 6ไงผมไม่ได้จับคู่5 6
โอ้ละอองซื้อค่ะ5665ค่ะอาจารย์
นั่นแหละเห็นไหมที่ผมบอกอะละอองถามผมว่ามีโอกาสมาด้วยกันไหมมันมีโอกาส
อ๋อ ค่ะค่ะ
เพราะแนวทางเลขมันเป็นแบบนั้น
เสียดายจริงๆเนาะอาจารย์เนาะ
แนวทางเล ขกำลังวันไง
ค่ะอาจารย์
ถ้าเราลองสังเกตดูเห็นไหมมันเข้ามาสองงวดงวดก่อนนู้นที่ผมให้2 และ 7เห็นไหมมันเข้ามา2 กับ 7 เหมือนกัน
ใช่ค่ะเข้า27เลยค่ะอาจารย์
นั่นแหละมันจะมาสองตัวถ้าบางทีถ้าเราจับคู่ไม่ถูกกับตัววิ่งมันก็จะมาคู่กันลักษณะแบบนั้น
ค่ะอาจารย์โอ้ยน่าเสียดายจริงๆเลย
ก็น่าเสียดายนะโดน
ค่ะ
ถูกรับประทานไปสองงวดติด
<laughs>
ก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันรู้สึกท้อเหมือนกันเลย
อ๋อค่ะอาจารย์ ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์งวดนี้เอาใหม่ค่ะสู้ไปด้วยกันค่ะอาจารย์
ก็ ครับครับครับเพราะว่า FC บางท่านก็ มีความหวังกับอาจารย์นะเนาะเห็นคอมเมนต์มาก็รู้สึก
ค่ะ ใช่ค่ะ
สงสารนะเนาะเห็นใจพูดง่ายๆว่าเห็นใจเลยล่ะ
อ๋อค่ะค่ะอาจารย์
ก็จะพยายามทำเต็มที่อะเนาะให้ กับช่องละอองให้กับพี่น้องที่ติดตามแนวทางของช่องละอองอะเนาะ
ค่ะอาจารย์ขอบคุณอาจารย์มากค่ะที่แบ่งปันค่ะอาจารย์
ผมก็ มีแค่นี้แหละแบ่งปันไปก็ทำเองด้วยซื้อเองด้วยแบ่งปันไปเนาะก็ไม่ได้คิดอะไรก็ไม่ได้ว่าอะไร
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะอาจารย์เนาะ
ก็ ให้แนวทางไปเหมือนเดิม
ค่ะ แอดพร้อมแล้วค่ะอาจารย์เนาะ
ก็เลขหลักเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ เลขหลักเนาะ ค่ะอาจารย์
6 ครับ
เลขหลักมีหก
6นี้เป็นเลขกำลังวันนะครับ
ค่ะ
2
สอง
8
แปดโอ้
8 นี้เป็นเลขกำลังวันของวันอาทิตย์อีกเหมือนกันนะครับ
ตรง ค่ะค่ะอาจารย์
3
สาม
ฮัลโหลครับ
ค่ะสามแล้วค่ะ
0
ศูนย์ค่ะ
4
สี่
4ก็เป็นเลขกำลังวันของวันอาทิตย์นะครับ
ค่ะอาจารย์
เลขกำลังวันของวันอาทิตย์มันจะมี6มี4มี8นะครับ
อ๋อ
ทีนี้ดึงออกมาวิ่ง2ตัว นะครับ
ค่ะวิ่งบนเนาะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
วิ่งบน
ฮัลโหลครับ
ค่ะค่ะวิ่งบนค่ะอาจารย์
6ครับ
วิ่งบนหกเนาะ
โดยเฉพาะ6ตัวนี้ให้พี่น้อง
ค่ะ
FC ผมคิดว่ารูดได้เลยนะครับมั่นใจ
อ๋อเน้นหกไปเลยเนาะอาจารย์เนาะรูดเลย
เน้น6ไปเลยนะครับให้รูดเลยนะครับถึงจะ
ค่ะค่ะ
ให้นั่น ผมคิดว่า6เนี่ยน่าจะมาหน่วยละ10นะครับ
อ๋อค่ะอาจารย์
2 ครับ
หกกับสองเนาะ
เลขเด่นในสูตรนะครับ
ค่ะ
จับคู่ครับ
ค่ะจับคู่ค่ะ
26
จับคู่มี26ค่ะ
06
06
02
02
แล้วก็28
แล้วก็28อ๋อ28แอดก็ว่าจะซื้อเหมือนกันค่ะอาจารย์
8ตัวนี้เป็น ตัวเด่นเลขกำลังวันนะครับส่วน2ก็เป็นตัวเด่นในเลขสูตรนะครับก็ซึ่งก็ไปตรงกับเลขมงคลด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง คิดว่า ก็น่าจะอั้นแล้วล่ะ
อืมใช่ค่ะ
น่าจะอั้นหรือน่าจะปิดรับไปแล้วล่ะ
อืมค่ะอาจารย์
แต่ว่าถ้าพี่น้อง FC พอจะซื้อได้ถ้าชอบ28ก็ ก็ หาวิธีเอาเนาะ
งวดนี้แอดก็ชอบ8182ค่ะที่ว่าอายุของพ่อค่ะอาจารย์
เลขละอองเชื่อไหมเลขอะเลขของวันอาทิตย์น่ะมันมี8มี6มี4
อ๋อค่ะค่ะ
3 ตัวเนี่ยไม่บนก็ล่าง
อืม
100% มีมาแน่นอน
ค่ะอาจารย์
8 6 4เนี่ย
สามตัวเอา864เลยใช่ไหมคะ
มันไม่มาครบหรอกมันไม่มาด้วยกันหรอก
อ๋อไม่มา
มันจะมาตัวหนึ่งตัวใดหรือเกาะคู่กันมา2ตัวอะไรประมาณนั้น
อ๋อค่ะค่ะ
6 8 4เป็นเลขกำลังวันของวันอาทิตย์
ค่ะอาจารย์
มีมาแน่นอนไม่บนก็ล่างหรือทั้งบนทั้งล่าง
อืมค่ะ
นะครับ ทีนี้3ตัวเนาะ
ค่ะ
0 2 6
026ค่ะ
2 0 6
206
แล้วก็ กันไว้หน่อยนึงก็คือ826
826ค่ะอาจารย์
ก็กันไว้ นะครับหรือถ้าจะ
ค่ะ
พี่น้อง FC ไม่ชอบก็คัดออกก็ได้ตัวนี้ผมกันไว้แค่นั้นแหละ
ค่ะวิ่งล่าง
นะครับ ทีนี้วิ่งล่างครับ
ค่ะอาจารย์
ก็จะใช้เลขกำลังวัน2ตัวเลยนะครับซึ่งงวดที่แล้วก็ให้เลขกำลังวันไป พลาดไปเนาะ
ค่ะล่างพลาดแต่ว่าบนมาเต็มๆค่ะ
เพราะว่างวดที่แล้วผมเอา1ออกไงเห็นไหมที่ผมบอกว่า158เนี่ยผมพอดีเผอิญในสูตรตัดดับของผมเนี่ย1มันดับก็เลยคัดเอาตัวถูกออกงวดที่แล้ว
อ่า อ๋อค่ะอาจารย์
งวดนี้8ครับ
8ค่ะ
6
8กับ6ค่ะ
ส่วน4นั้นก็ไม่เท่าไหร่ก็ เอาออกเหมือนเดิมนะครับ
อืม ค่ะอาจารย์
จับคู่ครับ
ค่ะจับคู่ค่ะ
86ครับ
8 6
96
9 6
แล้วก็18
1 8
กันเลขเด่นนอกสูตรเนาะซึ่งก็เด่นมากๆเหมือนกันคือ19เนาะ
19ค่ะ
แล้วก็จะมี48แต่ว่า48เนี่ย ไม่ต้องลงก็ได้มั้งเราเพราะว่าผมตัด4ดับล่างเนาะ
อ๋อค่ะค่ะก็ได้ค่ะอาจารย์
ส่วนอีกตัวนึง7เนาะ7ดับล่างนะ7
อ๋อ
ถ้าพี่น้องชอบ7ข้างล่างก็ ซื้อได้อะเนาะแต่ว่า ในแนวทางของผมเนี่ย7เนี่ยไม่น่าลงทุน
อ๋อค่ะค่ะอาจารย์
เลขข้างล่างน่าจะ 100%
อืม
ก็ส่วน18นี้18นี้ก็ผมใช้เลขกำลังวันก็เอาตัวหนึ่งของงวดที่แล้วที่ออก16กันเนาะคิดว่าน่าจะอยู่หนึ่งตัว
ค่ะอาจารย์
เพราะว่างวดที่แล้วข้างล่างมันออก16ก็ผมเก็บไว้หนึ่งตัว6กับ1มาผสมกับเลขกำลังวันมันชนกับเลขกำลังวันพอดี
อืม ค่ะ อ๋อ
เลขกำลังวันมันจะมี6มี8มี 4นะ
ค่ะ
ผมวาง8แล้วก็6ไว้ข้างล่าง
อืม
เน้นๆเลยคือ86ครับ
เน้นเน้น86ค่ะ
96
96ค่ะ
แล้วก็18
แล้วก็18เน้น3ชุดนะคะ
18นี่สวยนะ
แอดก็ว่าจะจัดเหมือนกันค่ะอาจารย์
เห็นเราว่าฝันว่า18 18เอ้ามันพอดีมันตรงกับเลขเราเนาะเลขผมที่ส่งไปให้อะเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะอาจารย์
ลุงก็ส่งไปให้ตั้งนานแล้วแหละก็ไม่ได้ว่าไอ้นั่นหรอกตัวนี้สวยละออง18เนี่ย
อ๋อค่ะค่ะน่าจะมีลุ้นนั่นแหละอาจารย์งวดนี้
มีลุ้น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 เลย8กับ6 เนี่ย8กับ2
ค่ะ
8กับ6เนี่ยมีลุ้นเลย
แต่ว่าไม่รู้จะซื้อได้หรือเปล่าแหละอาจารย์เนาะ
แต่ว่าจะซื้อได้หรือเปล่า18 28เนี่ย
อ๋อ
คือมันเด่นมาชนกันเลขกำลังวันไง
ค่ะ
เป็นปีแล้วนะเลขที่ผมไม่ได้คำนวณเลขของวันอาทิตย์เลยเป็นปีแล้ว
อืมค่ะค่ะ
ผมจำได้มันมีแต่วันอื่น
ค่ะอาจารย์
เนี่ยในรอบ1 ปีเนี่ยผมได้คำนวณเลขของวันอาทิตย์
อืมค่ะ
เลขของวันอาทิตย์เนี่ย864เนี่ยมันแน่ๆอยู่แล้วมันมีแน่ๆอยู่แล้วหนึ่งตัว
อ๋อค่ะ
ถ้าว่า จะให้แนวทางไปเนี่ยระหว่าง8กับ6เนี่ยผมชอบ6มาก ชอบ6มากกว่า8
อ๋อค่ะอาจารย์
ซึ่งมันมาตรงกับเลขที่ ของสลากที่ออกงวดที่แล้วเนาะ1กับ6
ค่ะ
ผมว่าเหลือตัวหนึ่ง
อืม
ศูนย์ข้างบนนี่ก็จะเหลือเหมือนกันแหละไม่0กับ6อะไรที่ผมวางไว้2606เนี่ยมัน
ค่ะ
ก็ใช่นะแนวทางมันเป็นลักษณะแบบนั้น
แอดว่างวดนี้จะมีศูนย์จะมาอีกค่ะอาจารย์
ศูนย์ก็นั่นแหละก็06นั่นแหละละออง
ใช่เนาะ <laughs> ก็ไม่แน่หกกลับหัวเป็น 9009 อาจารย์
06 อะไร อย่างมากก็เลขเด่นในสูตรเลขเด่นในสูตรก็คือ02ก็คือ02
ค่ะค่ะ
แต่อย่างดีเลยถ้าว่ามันพลาดจากตัวคู่นี้มันก็จะไปเป็น08 08มันอยู่ในสูตรผมเนี่ยคือสูตรตัดดับมันมีตัวดับ
อ๋อ ค่ะ
08
ค่ะอาจารย์ ทีนี้ให้อาจารย์เน้นให้สองตัวบนแล้วก็สามตัวค่ะอาจารย์
นั้น2ตัวบนนั้นไปที่26
เน้น26เนาะ
06
06ค่ะ
ก็เน้นแค่2คู่นี่แหละ
ค่ะ ก็เน้น
ส่วน3ตัวก็026
ค่ะ026
คู่นี้ใช้726 826ได้
อืมค่ะ
ตัว 26เนี่ย แล้วก็206
ค่ะสองชุดเหมือนกันนะอาจารย์นะ
สองชุดเนี่ยเพราะว่าผมชอบตัวนี้มากเพราะว่าเลขเนี่ยที่ผมทำแนวทางเลขมาเนี่ยผมบีบให้ตัวเลขมันคือว่าตัวเลขมันบีบตัวเลขมันเองนะครับบีบให้ตัวเลขให้มันน้อยลงไงในแนวทางสูตร
ค่ะ
คือว่าตัวของมันบังคับตัวของมันเองเลยไงว่าตัวเลขมันน้อยลงไง
อ๋อค่ะอาจารย์
เรื่องนี้มันจะมี6มี2มี0มี8
อืม
อย่างดีก็แค่4มาอีกตัวหนึ่ง5ตัวเนี่ยมีติดบน2ตัวเหมือนกับงวดที่แล้วติดบน2ตัว
ค่ะ
เพิ่นว่ามัน เราไม่โชคดีเนาะมัน ไปอยู่ในหลักร้อยแล้วก็
ค่ะอาจารย์
หลักหน่วยเนาะก็เลยพลาดไปมันไม่ได้อยู่ในหลักสิบมันซึ่งมันก็เข้ามา2ตัวเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เนาะ ใช่ใช่ที่จริงมันก็เข้าทุกงวดเลยเนาะอาจารย์เนาะ
มันก็เข้าทุกงวดแหละแต่ทีนี้ว่ามันจะอยู่ในตำแหน่งไหนซึ่งผมบอกว่าข้างบนเนี่ยมันมีหลักร้อย
มันผิดตำแหน่งผิดล็อกค่ะ ค่ะอาจารย์
การคำนวณเนี่ยมันจะยากหน่อยหนึ่ง
อ๋อค่ะค่ะอาจารย์ให้อาจารย์อวยพรให้ FC เหมือนเช่นเคยค่ะอาจารย์
ครับก็ เหมือน ที่แล้วมานะครับก็ งวดที่แล้วก็พลาดไปนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ด้วยนะครับก็ ถึงยังไงก็มีความตั้งใจจริงนะครับว่าอยากให้พวกเราให้พี่น้อง FC โชคดีไปด้วยกันนะครับ ฉะนั้นงวดนี้ก็ผมก็มั่นใจเหมือนเดิมนะครับว่าที่ให้แนวทางไปนั้นคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ใช่นะครับ
ค่ะ
ขอให้พี่น้อง FC ได้พิจารณานะครับ ขอให้ทุกคนจงโชคดีเฮงๆปังๆร่ำรวยกันทุกคนพร้อมกันนะครับผม
ค่ะก็ขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะอาจารย์งวดนี้ก็ขอให้โชคดีไปด้วยกันนะคะอาจารย์
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ